กล่าวกันว่านะครับถ้าหากตัวของเอเลนเนี่ยเอาจริงตัวของยูจิโร่เนี่ยนะครับก็คงไปนอนแองแมงอยู่กับพื้นแล้วนะครับเฮ้ยยูจิโร่เนี่ยเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยนะมันจะมาจมกับพื้นได้ยังไงกัน ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของยูจิโร่นะครับปะทะกับเอเลนราชาไททันนั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับขอเข้ามาว่านะครับ
พี่ชาย ผมขอยูจิโร่ฮันมะเนี่ยปะทะกับเอเลนราชาไททันทีนะครับพี่ผมอยากรู้เหลือเกินนะว่าใครเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะฮะ
โอเคนะครับในเมื่อขอเข้ามาขนาดนี้แล้วนะครับทางเราเนี่ยคงต้องจัดให้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสเกลในการวัดวันนี้เนี่ยเราก็จะมี Strength Speed Durability นะครับ Ability IQ IQ Battle นะครับ Attack Speed Experience แล้วก็ Hack นั่นเองนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องมาเริ่มกันที่ Strength กันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบให้เอเลนเนี่ยในร่างที่เป็นไททันแล้วนะครับทำไมเอเลนถึงได้ไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Strength เนี่ยความแข็งทางกายภาพนะฮะ เอเลนเนี่ยนะครับแปลงร่างเป็นยักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับอาณาเขตในการทำลายล้างเนี่ยนะครับหมัดหนึ่งเนี่ยก็สามารถต่อยบ้านจนพังได้แล้วครับ ตึกราบ้านช่องเนี่ยก็สามารถต่อยพังได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับตัวของยูจิโร่เนี่ยนะครับให้ต่อยกำแพงหรือตึกราบ้านช่องขนาดใหญ่ให้พังก่อนนะครับถึงจะให้กับตัวของยูจิโร่นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเอเลนเนี่ย feat ด้านพละกำลังหรือร่างกายเนี่ยเอเลนจะมากกว่านะครับในตอนที่เป็นไททันร่างใหญ่นั่นเอง ถามว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยพี่เอามาจากไหนนะครับเอามาจากการที่พี่เนี่ยดูอนิเมะและมังงะนะครับและเปรียบเทียบว่ายูจิโร่เนี่ยมีพละกำลังนะครับที่สามารถทำลายเนี่ยเมืองทั้งเมืองได้ไหมตึกทั้งตึกได้ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวยูจิโร่ไม่มี feat ให้เห็นนะครับแต่เอเลนเนี่ยมี feat ให้เห็นนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยถึงสมมติ strength เนี่ยให้กับตัวของเอเลนนั่นเองนะฮะต่อมานะครับทางด้าน speed ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของฮันมะยูจิโร่เลยแล้วกันนะครับทำไมถึงมอบให้ล่ะครับตัวของฮันมะยูจิโร่เนี่ยนะครับในการที่ประลองฝีมือกันเล็กน้อยกับตัวของมูซาชิเนี่ยนะครับมูซาชิเนี่ยเรียกได้ว่าความเร็วเนี่ยเกือบเท่าเสียงเลยก็ว่าได้นะครับหรือแม้อาจจะเท่าเสียงเลยก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวมูซาชิเนี่ยยังตามความเร็วของยูจิโร่เนี่ยยังแบบเบลอๆอยู่เลยนะครับว่าเอ้ยยูจิโร่มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอขนาดตัวบากิเนี่ยยังอึ้งเลยนะครับว่าพ่อเขาเนี่ยเร็วขนาดนี้ได้จังไดนะฮะแป๊บๆนะครับมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับแป๊บๆมาอยู่ตรงหลังแล้วนะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นความเร็วระดับของฮันมะยูจิโร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มองความเร็วของเขาไม่ออกด้วยเช่นกันนะครับถ้าภายในเรื่องนะส่วนความเร็วของเอเลนนั้นเนาะครับก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับแปลงร่างเป็นไททันเนี่ยเดินหรือวิ่งนะครับก็ความเร็วอยู่ที่ประมาณนั้นเลยเนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าเร็วกว่ามนุษย์ปกติเนี่ยค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเร็วแบบหายพึบพับแบบนั้นนะฮะต้องเป็นตัวของยูจิโร่แล้วละครับทุกคนนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัวของยูจิโร่เนี่ยถึงได้ speed ไปนั่นเองนะฮะต่อมานะครับทางด้าน durability เนี่ยหรือความทนทานนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอมอบกับตัวของเอเลนเยเกอร์เลยละกันนะครับเพราะอะไร ตัวของเอเลนเนี่ยแปลงร่างเป็นยักษ์แล้วความทานเนี่ยบอกได้เลยว่ามหาศาลอย่างแน่นอนนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ตัวของยูจิโร่นะครับที่มีแต่ feat พูดว่าเอ้ยเฮียแกเนี่ยสามารถทนแรงนิวเคลียร์ได้เลยแต่ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนั่นเองนะฮะซึ่งตัวของเอเลนเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเจออะไรมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนยงปืนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอะไรการโจมตีที่แบบว่ามีความเสียหายระดับเมืองทั้งเมืองสามารถพังได้เนี่ยตัวเอเลนนะครับก็รับมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็มีผลและมี feat เนี่ยมากกว่าตัวของยูจิโร่นะครับที่มี feat แค่คำพูดนั่นเองว่ารับนิวเคลียร์ได้ว่าทนรังสีนิวเคลียร์ได้นะฮะซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะฮะแต่ตัวของเอเลนเนี่ยเราก็เห็นมาแล้วว่ามันเยอะกว่านั่นเองนะฮะส่วนต่อมานะครับ ability เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอมอบกับตัวของเอเลนเลยละกันนะครับทำไมถึงมอบกับตัวของเอเลนนะฮะอย่างแรกเลยนะครับเอเลนเนี่ยมีความสามารถของไททันทั้ง9นะฮะต่อมานะครับเอเลนเนี่ยมีความสามารถในการทำให้ผลึกเนี่ยหรือสามารถสร้างผลึกคริสตัลขึ้นมาเนี่ยป้องกันร่างกายตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับและความสามารถอีกอย่างที่โคตรจะโกงนะครับเรียกได้ว่าสามารถบงการไททันเนี่ยที่มีมากกว่าล้านตัวได้เนี่ยเรียกได้ว่าตรงนี้ก็ถือว่าโกงเป็นอย่างมากแล้วนะครับรวมทั้งการปล่อยไอความร้อนเนี่ยที่มีความร้อนสูงเป็นอย่างมากนะครับสามารถละลายเนี่ยร่างเนื้อหรือว่าบ้านเมืองได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น ability ความสามารถเนี่ยที่น่ากลัวเป็นอย่างมากนะฮะรวมทั้งนะครับยังสามารถฟื้นฟูตัวเองเนี่ยหรือร่างกายตัวเองเนี่ยได้กลับมาเป็นเหมือนใหม่เลยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ability ของยูจิโร่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับนอกจากตัวของศิลปะป้องกันตัวหรือศิลปะการต่อสู้ แล้วก็การคัดลอกศิลปะการต่อสู้นะฮะและก็ตัวของพลังออร่าในการข่มขวัญศัตรูนั่นเองนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนักต่อร่างอันใหญ่ยักษ์เท่าไหร่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่า ability เนี่ยตัวของเอเลนเนี่ยได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะฮะส่วนทางด้าน IQ แล้วก็ IQ Battle ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของฮันมะยูจิโร่เลยละกันนะครับฮันมะยูจิโร่เนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบดีนะครับและเรียกได้ว่าเนี่ยมีความเข้าใจในการต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับมองเชิงดูก่อนนะครับว่าเชิงศัตรูเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับและเขาเนี่ยจะทำการวิเคราะห์นะครับทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จัดการศัตรูคนนั้นได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขาเนี่ยฉลาดมากจริงๆนะครับสามารถเนี่ยคัดลอกศิลปะต่างๆของคู่ต่อสู้ได้หมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าเนี่ยถ้าไม่ฉลาดก็คงทำไม่ได้แล้วละครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของเอเลนเนี่ยก็ยังด้อยกว่าเป็นอย่างมากเลยนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน Attack Speed เนี่ยนะครับว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่ากันนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนที่มีความเร็วในการโจมตีเร็วมากกว่าเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวของยูจิโร่นะฮะเพราะอะไรนะครับยูจิโร่เนี่ยสามารถ React Speed ของตัวมูซาชิได้ทันนะครับอย่างที่บอกนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็น feat ความเร็วของเขาเป็นอย่างมากแล้วนะฮะเรียกได้ว่า การเคลื่อนไหวนั้นนะครับดวงตาธรรมดาของมนุษย์เนี่ยนะครับมองไม่ทันเลยนั่นแหละนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเร็วเป็นอย่างมากนะครับเกือบพอๆกับเสียงเลยนั่นเองนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยกว่าหมัดเอเลนจะถึงนะครับหรืออะไรเท้าเอเลนจะถึงเนี่ยยูจิโร่นะครับก็อาจจะสวนมาได้ก็เป็นไปได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็น feat จริงๆจากมังงะและเมะเลยนะครับทุกคนก็หาข้อมูลมาได้เลยนะฮะต่อมานะครับทางด้าน Experience เนี่ยนะครับประสบการณ์นะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวของยูจิโร่อย่างไม่ต้องมีความสงสัยเลยนะครับทุกคนเพราะอะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับอายุของยูจิโร่เนี่ยมากกว่าตัวของเอเลนนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขาเนี่ยก็มากไปด้วยเช่นกันนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยถึงได้มอบให้นะครับต่อมานะครับสเกลพลังลำดับสุดท้ายเนี่ยนะครับสเกลพลังด้าน hack นั่นเองนะครับซึ่งใครเนี่ยจะเป็นคนได้ไปนะครับคนคนนั้นก็คือตัวของเอเลนนั่นเองที่เอเลนได้ไปอย่างแรกเลยตัวใหญ่พละกำลังความทนทานตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปแล้วนะครับเป็นความ hack ของเขานั่นเองนะฮะและในส่วน ability ที่โคตรโกงเนี่ยก็จะมีความสามารถของไททันทั้ง9นะฮะการทำผลึกคริสตัลที่เขาจะแข็งแกร่งด้วยนะแล้วก็เรียกได้ว่าการแปลงร่างเนี่ยก็นับถือว่าเป็น ability หรือพลังด้วยเช่นกันนะครับแปลงร่างอัดตัวเนี่ยก็ตายได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ability ความโกงอีกรูปแบบหนึ่งของเอเลนนั่นเองนะฮะส่วนถ้าหากน้องๆคิดว่าการใช้พลังของสายธารเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่โกงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เติมใส่เข้าไปนะครับทุกคนเอาละนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันแล้วนั่นเองนะว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากันนะฮะและคนที่ได้รับชัยชนะและแข็งแกร่งนี้ไปนะครับก็คือตัวของเอเลนราชาไททันนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยที่ชนะนะครับตัวของเอเลนเนี่ยแปลงร่างนะครับการโจมตีธรรมดาเนี่ยสามารถทำลายทั้งเมืองได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าการโจมตีกายภาพเนี่ยตัวของเอเลนเนี่ยมีความหนักแน่นมากกว่าครับสมมติว่าหมัดต่อยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าหมัดของเอเลนเนี่ยหนักกว่าหมัดของยูจิโร่เป็นอย่างมากเลยนะฮะรวมทั้งนะครับสิ่งที่ทำให้เอเลนชนะเนี่ยก็คงจะเป็น ability ทั้ง 9 ของไททันทั้ง 9 นะครับและก็พลังคริสตัลที่เขาจะแข็งแกร่งนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่รวมการระเบิดตัวหรือว่าการฟื้นฟูของเอเลนอีกด้วยนะฮะตรงนี้นะครับก็เป็น ability ที่ช่วยทำให้เอเลนเนี่ยชนะได้นั่นเองนะฮะหากข้อมูลตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยพี่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับทุกคนยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะครับหรือวิเคราะห์เนี่ยนะครับลงได้เลยนะฮะซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พี่ซีนะท่านก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย